เว้ย
ใส่เพียวอยู่ไหน
เอาควายเอาบรรยากาศของ
เดี๋ยวพอควายควายถ้าแดดอันหอดหอดหอดน้ำจ้ะ
ไม่ไหว
บัตรแมนบัตรบัตรเฮาไปทับดูเราเฮาคิดตีขายจังน้อยเผื่อประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงจังสิหอดจากนั้น
ตอนนี้เหลือยังตอน
คนที่เริ่มที่
เดี๋ยวตอนนี้เขาสิเอาควายไปมูไปบ้านยายสายเขาเดียวนี่ใกล้ๆนี่เพราะว่า
ที่ผู้ใดที่เฮาต่อนี่บ่
แมนตัวนี้เลย ยัดอันพี่ไม่ได้ไป เอาน้องมานำ
นอนอยู่เมื่อกี้ตื่นไงเมื่อกี้
กับไป
ต้องไปให้กับไปที่สามคนนี่ไปพ่อใส่สามคน
เดินเดิน
ตื่น
เดี๋ยวบ่มีปลุกบ่
โอ้ยกัน
บ่มีฉากเลย
นอนดี
มีฉากปลุกบ่พะนะ
โอ้ยกระย่างไปต้องกันเบิดละ
ปลุกยังไงนอนไหลเนาะ
รับอีหลีรับอีหลี
มันจะมีฉากย่างกันนักอันไปเห็นสาวอยู่บนนะ
นอนไหลหรือนอนผือนี่
นอนไหลนอนไหล
นอนไหล
เป็นเรื่องนี่นอนไหลเกิดระวังเหยียบปลั๊กไฟนะไฟ
กินข้าวมาแล้วบ่ไป
ครับผม
กินข้าวมาแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้เป็นยังไงรถไหม
ไปเฮ็ดเส้นดันล็อกมาแต่เลี้ยว ไปกดบอกปิ้งๆนะพ่อ
ให้พ่อแหลมเจิมให้แล้วบ่ล่ะ
เอาเจอกุญแจนะ เป็นบอกปิ้นไม่พอไหนเขาเฮ็ดไหนว่ากันมาแต่เลี้ยวนี่ก็เลยมาซ่าเนี่ย
โอ้มันอันกดมันสีดังเล่นบ่ครับ
แม่นครับกดมันสิดังเลยร้อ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 ย
มีระบบเดียวเลยเนาะ
อ้าวไปยังก็ต่อกันไปบัดแม่งเมาแต่บัดเนี่ย
เอาไปแล้ววันนี้
ก้าวเด้อก้าว
ระวังระวัง
คอยว่าคอยยี่ห้ามันหล่มเลยนี่มา
ไปกันไป
แจ๋ว
ขอควายนะจ้า
โอ้ย แจ๋ว
ก็เนี่ยเห็นว่ะ
แจ๋ว
ไอ้ว่ามันตาบอดมันคือแนมเห็น
น้ำน้ำน้ำ
ง่วงพร้อมแล้ว
กับพายน้ำอยู่เดี๋ยวมันฝนตก
ยางพานหลุด
น้ำท่วม
ปลาปลา
ไปน้ำเป็นว่าเมื่อกี้
ไหวเป็นปะสวัสดีครับ
ไปน้ำไปยังได้ก่อน
ครับ
ไปยังได้ก่อนเดี๋ยวไปยังได้ก่อนไปน้ำ
จากไปก่อนจากไป
จากไปเมื่อเดือนกุมภา จากบ้านนา อำลาบ้าน
บ้านทง โอ้ลาลับบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้ไอ้งงมารอท่าจนจอย
ทับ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 ตุ้ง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 โต๊ะตุ้ง
กองลานไหนว่าสิบ่ชื่ออีกจักเทียม นี่ครับ
กองลานเดี๋ยวละสาระ
บรรยากาศดีครับนี่เขาอยู่ที่อำเภอนาเชือกนะครับ
โกสุมโกสุม
โกสุมเพโกสุมไพศรี
พี่ไส
บ่
ไพศรี
ที่ ถามดี
ครับ
เคยเห็น
เคยได้บายครับ
ดีบ่
ครับ
มันเป็นตัวไหนบ่อยฟังหน่อย บ่
ครับ
มันมีขนบ่
มีเนาะ
มีแขวอยู่บ่
มีเนาะ
มีแขวน้ำอีกนะ
มีนะมันสิกัด
อยู่ว่า ตัวเขารอบ่
รอครับ
อีหลีบ่
คิดว่านะ
อุ้ย ไม่คิดว่าแม่เอาความจริงแม่เอานะ
สิรออยู่ตัว
รอเนาะ
ครับ
ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
ยาวบ่
ยาว บ่สั่นสิมีหลายคนเด้
เอาไป1,000ไป แก้ว
แก้วครับ
ไป ว่าสิปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นปวงมายามหมั่ง
เพราะว่าเขาคือเราจะเห็นเจ้าบัดเทียเดียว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 
สิปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นมายามดัก
เพราะว่าดากอยู่ก้นเคาะแม่นบ่แพง
บ่แม่น ขี้กากมาฟาดดักอยู่บ่เศร้า
เอาติ
ให้มึนตาใส่น้ำแก้ว
น้ำเจ้าเสียบเจ้าเจ้าใจอ้ายกระดังกัน
เดี๋ยวมึงมื่นบ่ได้
เอาบ่ ไปจังไดล่ะ
แก้ว
แก้ว
แจ๋ว
กล่องคือชัดแท้ อุ้ยอันนี้เขาเอิ่นหยัง
กล้องครับ
หูยู ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะมันเป็นกล่องอหยังอันมาร์คทูบ่หรือหยัง
แม็กที่ครับ
มาร์คที่
แมนครับผม
มาร์คที่นี่อันเล่นเท่าใดอ้าย
เล่นอันนี้
35มันบ่
แมนครับ35เมื่อกี้
โอเคครับนางเอกเดินดีครับผมโอเค โอ้แก้วฮะแก้ว แก้ว
แอนโอลีมากเมื่อกี้แอนแอนแอนข้างหลังแอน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 
แอนอรดีอันนี้
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับนายกครับผม
ยังไง
ฮะ
อะไรครับ
อะไรคืออะไร
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อะไร
อะไรคุณพูดอะไรฮะ ไม่รู้เรื่องเลย
จริงๆตัวนี้ก็ไทย
Okay. Yeah.
ผมว่าจะไปเอาจากตัวหนึ่ง
โอ้แจ๋วเลย
ไป ย่ายฝ่ายมาแล้วครับพี่น้องย่ายฝ่ายอันนี้ลงไปตันลงบ่เนี่ย
ครับ
ย่ายฝ่ายเร็วๆนะย่ายฝ่าย
ย่ายฝ่าย
เอาคือคนตัวละเนาะ
เอากับคนเนาะ มีหูมีตาหางยาวขึ้นกันครับ
โอ้คือแกงคือใส่ได้
สามารถจะใส่เดา
เดี๋ยวหานี่เริ่มเหนื่อยมัน
ได้พอกันแล้ว เอา
แม่เห็นหยังนะลูกเอ้ย
เอา คือตัวละเนาะ
คืออย่างไร
กระโตคือสิตาย มันกระโตก ไปหวัดดีครับ
อ่ะยายฝ่ายมาพี่
น้ำผมป้าปลาเลี้ยงกินน้ำ
เอามาอ่านจะหน่อยเอามันต้อง
โอเค อ่ะนุ่มโจคือใจนุ่มโจ
เบิ้งให้อ่ะพระเอกมาอ่านเอาอ่านก่อนเนี่ยเห็นบ่
โอ้ยไปแม็กกี้
มีจะไรนี่จูงควายและเลียหีควาย
เพียงอีหลีเลย
อันเขาเขียนให้บ่อัน
บ่
เออ
เจ้าก็เว้าคือเนาะได้จะมาจะใส่หรอก ครับกับไปได้ละ เออสวัสดีมายังกัน
ไปอาร์ต ไปอัด
ยายฝ่ายสวัสดีครับ
มันผู้ใด
คนตัวครับ
พอเล่าให้เอาคุ้ยมาทับครับ
ว่าบักโตวะนั่น
ครับ
ว่าตัวลูกรอทั้งหมู่บ้านกัน
ว่าจะได้ไหนยายฝ่าย พอเราให้เอาคุ้ยมาทับครับยายฝ่าย ทับกับไผล่ะ
ครับกับไผล่ะ
ทับกับเจ้าอันละ ทับกับเจ้าอันละมันไง
เจ้าก็ได้ให้มันมาเนี่ยเจ้าก็ว่า
ไม่บอกค่านี่แม่
ว่าบักกันนี่แม่
ห้วยบักคนรอนี่แม่
ว่าบักห้างแม่ปีก็ปากมึงจี
เออเจ้าสีดามาจากไหน
ยาได้ข่อยใส่ยาบาดได้
เราบอกเจ้าไว้แล้วว่าสิเอา
คุ้ย
ไว้ไป
มาทับกับคุ้ยหน่อย
เจ้าก็เออเจ้า
อีหน่อยคุ้ยเจ้า กับอีหน่อยคุ้ยเจ้ากับคุ้ยอีหน่อยเจ้า
ก็เลยคิดได้ว่า
อ๋อ
ที่แรกคิดผิดที่แรกเข้าใจว่ายัง
บ่แม่นอันนี้เขาท่านได้รู้ว่าอันนี้เขาหลงลืมอยู่เขากัดยักเอาควายเขามาทับอยู่2-3 มื้อ2-3 เที่ยมันนี่คิดไปคิดมา กุหลาบสุดท้ายกุหลาบจังคิดได้ว่าควายจะของเป็นหมัน
บ่อ่านถ้าว่าห้วยบักอันนี้แม่หมายถึงเข้าใจว่า บ่ได้เข้าใจอันอย่างอื่นมันบ่
ขอบคุณ
เข้าใจว่าเขาสิมาทับเจ้าของไป
เออแม่ไม่ได้แบบว่ามันเป็นคนเป็นตาซ่ากันใช่ไหมมันเป็นคนเบาอ่อนจริงๆจะบอกเจ้า
แม่ผู้เฒ่าเนาะ
จะเลยว่าจะเลยให้เขา
เหมือนหัวเลยอะ
หัวอะไร
ไม่รู้
หัวอะไรล่ะ
มันผู้ใดล่ะแบบ
ซองดูฮีก็แค่นี้แหละ
แม่ยายฝ่ายจำบ่ได้ติเลยบ่ได้
แค่เส้นหมอยนะเท่านี้
โอ้
ว่าผู้อยากหนังมาอยากอยากขาวคนร้อน
ไปละ
บักโตว่ะ
ครับยาย
มาหยังหำ
พอดีเท่าพ่อเนี่ยเล่าให้คุ้ยมาทับเราเอาคุ้ยเล่าให้เอาคุ้ยมาทับ เราใส่ให้เอาคุ้ยมาทับ
ทับกับใครอ่ะ
ลอง
เจ้าไปนะ
ทับกับเจ้ามันละ
แจ๋ว
เท่ากับเจ้าเราไม่ย้าย
โอ้เสียงรองเลย
หามึงเอ้ยว่ามันโจรปล้นรถทั่วเลยดิ
เสียงรอง
โอเคไม่แบบอันนี้นี่แม่เออ
ว่าบักอันนี้นี่แม่
เออบอกเราให้เอา
โอ้เอาควายมาทับกูก็บอกให้มันชัดๆแน่
พอเราบอกเจ้าไว้แล้ว
โอ้
เอาไปมาเส้น
บ่ได้ภาษา YouTube บ่ได้เลย
บ่ได้บ่
เอาอะไร
บ่ได้แน่ก็บอกชีวิตปี อนุญาตเฉพาะข่อยเนาะ YouTube อนุญาตเฉพาะซองนูฮีคืนไว้เลย สามารถพูดเรื่อง โดย YouTube ยินยอม ไปหาสูบมาอยู่หลังสูบ
ทีมงานไหนวะเนี่ย ทีมงานไหนวะเนี่ย โอ้ทีมงานไหน
หมอนี่เขารถดี
โอเคเนาะบทประมาณตามนี้
โอเคพอเราบอกเจ้าไว้แล้ว
กระต้าตัว
ว่าเดี๋ยวคุ้ย
ครับผมชื่ออะไรฮะ อ๋อ
ผู้เฒ่าเลยเนาะ
อันนี้ใครนะฮะอันนี้ใครนะ แม็กกี้
พอเรากับ
แม็กกี้ แม็กกี้วันนี้คุณซี่หรือยัง
ครับพอเราเจ้าพอเราบอกเจ้าไปแล้ว
พี่น้ำเพชรบอกว่าเจอแน่เจอซากเซ็ตหน้าแน่เมื่อกี้เจอโทษทานที่เซลแล้ว
บอกเจ้าไปแล้วว่าแม่นที่ว่าจะเอากล้วยมาทำกล้วยข่อยก็มาทำกล้วยเจ้า
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งครับ พี่น้องก็เบิ่งครับ
ทำกับเจ้าทำกับเจ้าแล้วกัน
ไหยี
พอผมเราบอกเจ้าแล้วว่าแม่นที่ว่าจะเอากล้วยผมมันว่าทำกล้วยเจ้า
เออแม่แม่เออแม่แม่แม่เหรอลืมตัวลูกหลานมามามาจูงมา เออประมาณอันนี้เจ้าก็เป็นคนคิดของเจ้า ประมาณนั้น เอาตามที่จับอีโก้ไว้เลยจะว่าให้ประมาณ
เป็นไงเมื่อกี้ตื่นเต้นบ่
ฮะ
ตื่นเต้นบ่
ว่าปั่นได้เพราะว่ายังน้ำมูสิ
โอ้ยังน้ำมูซีนบ่
ไปเป็นดาราน้ำเด็ก
อ๋อดาราน้ำแนวใดอีก
น้ำก้นเขาเด็
น้ำก้นเขา
ดารา
น้ำหนาบ่ได้ตัวนี้
แม่ก็จะใช้กี่ขาสั่น
ส่งดูฮี่นี่ คิดว่า เรื่องตัวจริงบ่
แม่น
อันว่าแนวจังซี่แม่นเล่นบ่
ซ่องดูฮี่
บ่เลี้ยงไว้จังได
เป็นไงย่าย
เรื่องสี
เอาเริ่ม เอาจะส่งคนน้องไปมาไหนเอามาเนาะ
เมื่อกี้ยังลบกล้วยนะกล้วยมาแล้วเมื่อกี้
ครับ เอาพ่อผมเห็นแล้ว
อันนั้นข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆแค่นี้คนดี
เอาแม่กี้ไปให้อัน
มาจูงน้อง
พ่อไปพูดเลยจ้า
พ่อเขาในบ้านเดี๋ยวเขาเอื้อนก็ แอคชั่นกับพ่อก็ออกมา ตอนลูกเอื้อนเด้อ
เอิ้นพ่อเด้อ
พันกล้วยบัดแพง
มาในเนี่ยพ่อว่า
กล้วยมาทางมาแท้
ติดกับพี่โตไหมพี่ พ่อมาตรงนี้ มือสุดท้ายแล้วเด้อนี่เมื่อยแล้วนี่ เรียนยังเบิดเรื่องจุ่มจะกล้วยมาสั่น
มือสุดท้ายหรือครั้งสุดท้าย
มือสุดท้ายแล้วมือนี้ happy ending แล้วเนี่ย มือสุดท้ายแล้วเด้อเนี่ย
กล้วยมีสีขามีเขา
มีสีขามีเขา
อันนี้คือในมุมมองของการที่เฮา จินตนาการไปว่าควายมันต้องเป็นตรงสิ มันมีง่วงบ่ควายนี่
บ่มี
อ๋อค่ะมีง่วงมันเป็นสางเนาะ
ไอ้เจ้าบ้านเห็นมั้งเลยเจ้าบ้าน
เอาละเอาละเอาละ
เจ้าบ้านงูเป็นจังซั่นกล้วยเป็นจังซั่น
วาดงามกว่าเหนือ
วาดควายนี่นะ
แม่น
วาดงามนี่ฮะ
ไก่เป็นตัวไหนไก่
ไก่มีสองขามีปีก
นี่ ฮะอันนั้นบ่เป็นผาน้ำไหมบ่มีปีกอ่ะ
นกก็ยังมีปีกเลย
เคยเห็นนกวางจะเกิดมา
เคยอยู่ครับ
เคยไหนสุตาบอด
โอ้เรียบร้อยเลย
นกค้อนพนานก
แก้วแก้ว
เหยียบขี้กล้วยเต็มๆเลยวะ
นี่เขาลองรับตาเขาลองรับตาเป็นคือตัวมันอยู่ใหญ่ดีเลย ทำบ่รับมันจะเกิดบ่
ผมกับเต็ม
แต่จริงว่าใช้ชีวิตยากบ่ยากลองรับตาเบิ่งครับพี่น้อง บ่เห็นอีหยัง ได้ยินแต่เสียง รอบข้างมันเนาะ
แม่น
ไม่จะไปต้องไปล้างครั้งเดียว
นี่เป็นไง
ฮะ นี่เป็นแนวใด นี่มันก็มีคนเหรอเนาะ
เดี๋ยวนักแสดงมาฟังบทนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย
ฟังรอบเดียวเลย
เนี่ยอันพูดนึงยากไปพูดนึงยากไปพี่พูดแล้วเพื่อ ต้องฝากกับน้องนะ
ยังแอนกำลังมา
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน
พ่อแหลมเครื่อง
พ่อแหลมด้วยค่ะ
พอแหลมพอแหลมมาฟังคำบทเนี่ยมาฟังบท
วันนี้ซ่องจิตตกเวทีบ่
ฮะ แล้วแต่สภาพของคน
เราจะมักนี้
มาค่ะ ฉากนี้นะคะพี่โจจะเป็นคน ห้องเอิญพ่อว่าพ่อแต่งตัวเซตไปทุกคนกับซองบางพ่อกับย่างออกมาแบบติดกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วเอาเม็ดสุดท้ายออกยิงเม็ดสุดท้ายรอปุ๊บช่องนี้เลยป้าจะขึ้นรอแต่พ่อป้าจะขึ้นรอแต่พ่อ อู้ จะพ่อจะลูกแยกพ่อออกเลยตัวเด็กเลยนะแบบต้องมาพอรอ แยกออกอยู่ค่ะถ้ามันยิ่งกับแม่มันเล่าหลัก
พอไปว่ามามันจะรอไปนำกล้วยตัวนี้โอ้ย
เราคือลิงแล้วเจ้า
คือความถ่วงมันยัง
กระโตนลาช่วง
ลำลีลำไรยากแต่น้ำกล้วยตัวเดียว โอ้ยจักไปยังเราเว้ย
เดี๋ยวไปหน้ารถตู้เลยครับ